คือโลกนี้ มีแต่ความว่างเปล่าในจิตของเฮา เข้าใจคำว่าสูญญจิตโตอยู่บ่ ให้นึกตึกตองอยู่เสมอว่าโลกนี้เป็นของว่างเปล่า บ่เป็นของที่สิ่ง บ่เป็นสิ่งที่ควรเข้าไปยึดมั่นถือมั่นนั่นแหละ จึงเรียกว่าสุญญจิตโต การทาน ก็ขอให้ทำประโยชน์แก่ผู้อื่นทั้งคนสัตว์ โลกเปรตผีจิตวิญญาณต่างๆเพื่อเป็นประโยชน์ ทั้งมนุษย์สัตว์และอมนุษย์ทั้งหลายอย่าทำเพื่อประโยชน์ตน อย่าทำเพื่อมีความหวังและความปรารถนาอยากได้อยากดีอยากมีอยากเป็น ใดๆทั้งสิ้นทั้งปวง เรียกว่าทานด้วยความ ตัดสละขาด บ่มีความปรารถนาในทานนั้นอีกเรียกว่าทานเพื่อให้เป็นของว่างเปล่าสุญญจิตโต อย่าให้มันมี ความอยากได้อยากดีอยากมีอยากเป็นในจิตเฮา ให้รู้เท่าทันความ กังวลความเร่าร้อน ตัณหาและอุปทานของตนถ้าดับความคิด ในความอยากได้บ่ปรุงแต่งไปมันก็บ่เกิดได้ นี่แหละคือว่าการทาน ศีลคือการรักษาผู้อื่น ศีลนี่ เฮารักษาผู้อื่นเฮาบ่ฆ่าสัตว์เฮาบ่ฆ่าคน นั่นแหละ ศีลคือการรักษาผู้อื่นนั่นแหละ แล้วก็เมื่อ การรักษาผู้อื่นแล้วก็นำมาซึ่งการรักษาตนนั่นเอง เฮาบ่ฆ่าผู้อื่นแล้วเฮาก็บ่ฆ่าเจ้าของพร้อม เข้าใจบ่ล่ะ จึงบอกว่าศีลนี่ เพื่อรักษาผู้อื่น ถ้าเฮารักษาผู้อื่นได้แล้วความไม่เร่าร้อนความไม่กังวล ก็บ่มีเกิดกับเฮาถ้าสมมุติว่าเฮาไปฆ่าสัตว์ ถึงแม้นว่าสิเป็นสัตว์ หมูหมากาไก่ผู้อื่นก็สร้างเฮาก็ได้เร่าร้อนย้านเขารู้ย้านเขาจับได้ก็ย่อมมีความกังวลเป็นธรรมดา ฆ่าคนนี่ก็หังบ่ต้องห่วงแล้ว หังเร่าร้อนหังกังวลลุ่มร้อนหนีหัวซุกหัวซุนอยู่เพราะส่ำนั้น นี่คือฆ่าสัตว์ฆ่าคนฆ่าหยังก็แล้วแต่ ฆ่าสัตว์แม่นบ่มีเจ้าของจังซี่ มันก็ติดอยู่ในใจเฮานั่นแหละถ้าเฮาบ่ไปฆ่าไผเฮาบ่ไปลักของไผเฮาบ่เฮ็ดประพฤติผิด ในกามกับไผ เฮาบ่ ไปโกหกทำให้ผู้ใดผู้หนึ่งเสียชีวิตและทรัพย์สินหรือบ่ไปกินเหล้าเมายาหรือสนับสนุนให้บุคคลผู้อื่นกินเหล้าเมายา เนี่ยก็คือการรักษาผู้อื่นทั้งนั้นแหละ แม้แต่ตัวเองก็บ่กินคือกัน จังว่าการรักษา คือรักษาผู้อื่นนะ ความดับความเย็นความไม่กังวลความไม่ร้อนก็มีอยู่ในจิตเท่านั้นเอง ศีล เนกขัมมะการอบรมจิต หรือบวชใจ คำว่าเนกขัมมะว่าการอบรมจิต เนกขัมมะนี่อบรมจิตของเจ้าของให้รู้ว่าอันใดผิดอันใดถูกอันใดยึดอันใดปล่อยสมควรยึดสมควรปล่อย เรียกว่าเนกขัมมะ ทำให้เกิดขึ้น เกิดหยังล่ะเกิดพุทธะรู้ คำว่าพุทธะ เข้ามากำกับจิตแล้วสิ่งนี้ควรสิ่งนี้ไม่ควรสิ่งนี้ผิดสิ่งนี้ถูกสิ่งนี้เป็นสัมมาสิ่งนี้เป็นมิจฉา นะแล้วก็ทำตาม สิ่งที่เป็นสัมมาทิฏฐินั่นเอง อัตถังคิกมะโคมะโกเสยะถีทังเห็นบ่ มรรคมีองค์แปดนั่น เป็นหนทางแห่งความดับทุกข์ อัตถังคิกมะโก เสยะถีทังนะดับหยังดับกามตัณหา คือดับความอยากความใคร่ในกามดับภพบัดนี้ภวะตัณหา <coughs> ภพเป็นไปต่างๆในกามภพรูปภพและอรูปภพวิภวะตัณหา <coughs> ในความ ไม่พอใจในสิ่งที่มีนั่นเองคำว่าวิภวะดับเบิดเลย ว่าพยายามทำ เนคขมะก็เกิดขึ้นได้แท้ที่จริงแหละคือว่าเหตุให้มันเป็นสุญญจิตโตทั้งหมดเลยให้มันสูญหาดขาด หายขาดออกจากจิตจากใจของเฮา ปัญญา ความรอบรู้ในกองสังขาร รู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างทั้งปวงเกิดขึ้นแล้วดับเบิดบ่มีสิ่งใดที่เที่ยงแท้แน่นอน นี่คือการทำปัญญาให้รู้แจ้งรู้แจ้งอย่างรู้แจ้งในสุญญจิตโตคือเก่านั่นแหละ อย่าให้มันเกิดในจิตให้มันดับให้มันขาดให้มันสูญหายออกจากจิต ในความคิดปรุงแต่งแสวงหาต่างๆคือกัน ค่ะวิริยะคือความเพียรเพียรพยายามบัดนี้อย่าให้อกุศลเกิดขึ้นในจิต ถ้ากุศลเกิดขึ้นในจิต เพียรรักษาเอาไว้ให้เจริญยิ่งยิ่งเจริญยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นยิ่งขึ้น เดี๋ยวที่สุดท้ายมาเฮาก็ฮู้ เมื่อมันเจริญถึงขีดสุดมันก็รู้ คำว่ารู้นี่คือรอบรู้ในกองสังขารอีก ขันติคือความอดทน เป็นตบะอย่างยิ่งเป็นเครื่องข่มกิเลสก็ข่มหยังก็ข่มจิตเจ้าของคือเก่านั่นแหละกิเลสเกิดขึ้นที่ใจ สัจจะบัดนี้คือความจริงเว้าหยังก็จริงกล่าวหยังก็จริงคิดหยังก็จริง มีแต่จริงกับจริงมันก็ได้พบของจริงเท่านั้นเอง จริงเรื่องใดอยากให้รู้เรื่องจริงเรื่องใดอยากให้รู้เรื่องจริงของโลก โลกนี้เกิดดับคนนี้เกิดดับร่างกายนี้ไม่เที่ยงเป็นของเกิดของดับนะ ไม่สมควรที่จะเข้าไปยึดมั่นถือมั่นเห็นบ่ ที่ว่ารูปังอนัตตานะ รูปนี่เป็นอนัตตาใช่ไหม รูปังอนัตตา รูปัญจะภิกขเวอัตตา รูปนี่เป็นอนัตตาใช่ไหมรูปนี่เป็นของว่างเปล่าใช่ไหมนั่นแหละอนัตตาก็ดี ใช่พระเจ้าข้า รูปังภิกขเวอัตตา รูปนี้เที่ยงหรือไม่เที่ยง ไม่เที่ยงพระเจ้าข้ากับอนิจจังพันเตที่พวกเฮาสวดๆกันอยู่เห็นบ่ไม่เที่ยง เนตังมามะเนโสหมัสมิ เนโสเมอัตตาติแบบนี้ สมควรหรือไม่ที่เราจะเข้าไปยึดมั่นถือมั่นเนโหตัง โนเหตังพันเต ไม่สมควรเจ้าข้านั่นแหละ ให้รู้อันนี้ <coughs> ในด้านของปัญญาก็ดีรู้ว่ารูปนี้ไม่เที่ยง รูปนี้เป็นอนัตตาเนี่ยก็ไปสู่ความเป็นสุญญตาอยู่คือเก่าอยู่ สูญหายไปเบิดอย่าให้เกิดขึ้นจากจิต แต่ว่าในสัจจะทั้งหลายก็ให้รู้สัจจะความเป็นจริง ความจริงของตนความจริงของทุกข์ที่มีในตนสมควรละ ความจริงสาเหตุ ของทุกข์ที่เฮากำลังคิดก่อขึ้นด้วยความคิดนะซะก่อน ให้ดับความคิดแหละเนี่ย ดับได้จริงหรือบ่จริงมันโกหกตัวเองบ่ได้ดอกเว้นแต่ว่าบ่รู้จักหยังเลย ความรู้สึกนี่มันอาจสามารถโกหกตัวเองได้เด้อ คำว่าดับคำว่าขาดคำว่าสูญออก จากจิตของเฮาจริงๆมันไม่มีความรู้สึก บ่มีความรู้สึกว่าสิปรุงแต่งแสวงหาสิ่งใดอีกบ่มีความรู้สึกว่าอะไรบ่มีความรู้สึกหึงหวงแหน หยังก็แล้วแต่เนี่ยให้รู้ความจริงแบบนี้เพราะว่าสัจจะเป็นปรมัตถสัจจะ คือความขาดสูญออกจากความยึดมั่นถือมั่น แม้กระทั่งว่าในจิตนี่ก็ไม่มีว่าล่ะสัจจะ อธิษฐานเด้ ตั้งจิตมุ่งมั่นสู่จุดหมายจุดหมายใดก็คือจุดหมายการ ดับความอยากของเจ้าของนั่นแหละ <coughs> เพื่ออธิษฐานบารมี เฮาอธิษฐานอย่างขอบุญทุกอย่างทั้งเบิดนี่เป็นปัจจัยเพื่อพระนิพพาน เนี่ยก็ตั้งใจมุ่งมั่น ดับความคิดของเจ้าของเองมันก็เป็นนิพพิทะนี่ดับชั่วขณะดับชั่วคราวซะก่อนบัดนิพพานนี่บัดดับตลอดไป นั่นแหละจึงเป็นสั้น <coughs> จนถึงเมตตา อันนี้เมตตา การรักผู้อื่นเสมอด้วยตนรักตนเสมอด้วยผู้อื่นเห็นผู้อื่นเป็นดุจดังแขนขาอวัยวะของตน ถ้าเฮาเป็นลักษณะนี้ในความรู้สึกนึกคิดของเฮาเบิดทุกอย่างแล้วเฮาสิกล้าไปทำลายไผ คำว่าศีลนี่ข้อเดียวนี่จบเบิดเลย ศีลก็อยู่ในนี่เมตตาก็อยู่ในนี่เมตตาผู้อื่นก็อยู่ในนี่เมตตาตนก็อยู่ในนี่ อยู่ในความรู้สึกที่เข้าใจ ในความรู้สึกนึกคิดที่ว่า เห็นผู้อื่นเป็นดุจดังแขนขาอวัยวะของตน เฮาสิกล้าทำลายบุคคลผู้อื่นอยู่บ่ นั่น แหละคำว่าอริยะก็เลยแปลว่าผู้ไม่มีศัตรูอีกแล้ว เป็นนั่นสั่นเมตตา จนถึงที่สุดก็คืออุเบกขานะมันก็ไปลงในสุญญตาคือเก่าอุเบกขาก็เลย มีจิตเป็นกลางวางเฉยจากโลกธรรมทั้ง8อีก สุขก็รู้เท่าทันว่าแค่เป็นปกติแค่นั้นเอง ไม่เจ็บไม่ป่วย โดยกายก็ดี ทุกข์ก็คือว่าสิ่งที่เข้ามากระทบ ให้เจ็บให้ปวดให้ป่วยก็รู้แต่ว่าเฮา บ่เจ็บบ่ปวดบ่ป่วยเป็นน้ำมันเพราะว่าเฮารู้เท่าทันคำว่าสุขและทุกข์อยู่ระหว่างท่ามกลางแค่ว่าสิ่งนี้มีสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงมีถ้ามีหยังถ้าเฮามีคำว่าโอ้ยเป็นสุขเด้กูอยากได้จังซี่ตลอดเด้ให้มันอยู่ให้มันคงที่อยู่ตลอดไปมันบ่คงที่มันรู้แล้วแค่สิ่งนี้หาเข้าไปยึดด้วยความเป็นปกติ บ่เจ็บบ่ไข้บ่ป่วยจังซี่ <coughs> ความทุกข์มันสิมาจากไสถ้าเฮาบ่ยึดล่ะ แต่จังว่ามีลาภก็เสื่อมลาภเนี่ยก็เป็นของธรรมดาบ่เข้าไปสุดโต่งทั้งสองส่วนอยู่แล้ว อยู่ระหว่างกลางที่เรียกว่าอุเบกขา ฝ่าโลกธรรมแปดให้ได้สรรเสริญกับนินทาก็มีของคู่กันอยู่แล้ว เนี่ยเฮาบ่เอาทั้งบุคคลที่สรรเสริญมายกมาย่อเฮามายกย่องเฮา โอ้เจ้าดีเนาะเจ้าเก่งเนาะเจ้าฉลาดเนาะ เจ้าวิเศษเจ้านั่นนี่นี่เสยจักว่า บ่ปรุงแต่งเลยเข้าใจว่าคำว่าเสยนี่คือบ่ปรุงแต่งเลย เขาสิเว้าแนวใดก็ซื่อๆอยู่บ่นำเข้ามาคิด ถ้านำเข้ามาคิดเด้ ย่องเจ้าของขึ้นอีกแล้วบาดเป็นจังซั่น ถ้าเฮานำคำว่ายกย่องสรรเสริญขึ้นมาปุ๊บ นินทาบ่หาแต่อยากได้มันก็มาของมันเองก็แต่คนมักย่องแล้วถ้ามีผู้ใดผู้หนึ่งมานินทานี่ครับ ก็เป็นอาว่ามีอารมณ์ขึ้นมาทันทีนั่น นั่น บอกว่าคำว่าอุเบกขา อยู่ในท่ามกลางระหว่างโลกธรรมแปดให้ได้ แต่อยู่ระหว่างกลางโลกธรรมแปดแล้วมันสิปรุงแต่งไปทางใด อุเบกขาเบิดทุกอย่างนั่นแหละ บ่ได้แค่ว่าโลกธรรมแปด เบิดทุกอย่างที่เกิดที่ดับ เบิดทุกสิ่งทุกอย่างที่กระทบ กระทบพึบดับพึบกระทบพึบดับพึบตาหูจมูกลิ้นกายดับที่ใจนี่เอง ตาไปเห็นผู้นั้นสัมผัสผู้นั้นปึ๊บถ้าเฮาบ่ปรุงบ่แต่งน่ะมันสิมีอารมณ์มาจากไส ทั้งความรักและความเกลียดนั่นนะบ่มี เห็นสัตว์ก็สร้างไม่มีความรักและความเกลียดด้วยกัน เห็นหยังก็แล้วแต่ หูได้ยินเสียงนั่นแหละโลกธรรมแปดนั่นแหละ มีหยังก็สรรเสริญกับนินทา แต่เฮาบ่ไปปรุงแต่งเนี่ยมันก็จบแล้ว ดับหม่องใดพวกเจ้าว่าดับความคิด ดับความคิด นิพพิทะดับความคิด ดับตัวนี้ อย่าให้มันปรุงแต่งไปถ้ามันปรุงแต่งไป ย่อมเคลื่อนเข้าสู่อารมณ์เมื่อย่อมเคลื่อนเข้าสู่อารมณ์แล้วภพได้เกิดขึ้นแล้วทันทีเลย ภพนี้เกิดขึ้นเป็นไปตามอารมณ์แห่งความโลภความโกรธความหลง อารมณ์นั่นแหละตัวนี้เป็นเครื่องยืนยันคือว่าความรู้สึกที่ทุกคนก็มีอยู่แล้ว เฮาสิมีความรู้สึกอยู่แล้ว วันนี้พอใจ พอใจผู้ใดก็ฮู้จักหน้าคำว่าพอใจนั่นน่ะ บ่พอใจผู้ใดก็ฮู้จักหน้าในความสูนความโมโหความโกรธความเกลียด ในอารมณ์ตัวนี้ ไปคิดพ้อหน้ามันลองเบิ่งแม่อันอีเป็นตาซังบักเป็นตาซังอัน เกิดอารมณ์โลดแล้ว เกิดเป็นภาพเกิดเป็นอารมณ์แม่นบ่ หรือว่าคิดพ้อหน้าคนบ่มีภาพบ่ เป็นไปได้เยอะบ่ มันก็ต้อง จำได้แต่ตัวหน้าคนผู้นั้นผู้นี้ผู้เฮาเป็นตาซังเนาะ ผู้เฮาเป็นตาฮักก็คือกัน ไปคิดพ้อหน้าคือกัน แล้วก็ปรุงแต่งในความห่วงความอาลัยความนั่นนี่หลายอย่างวาดภาพอนาคตให้เขาไปเนี่ยเจ้าของไปเกิดแต่ได้นั่นนะ ถ้าเขาบ่เป็นไปดังใจที่เจ้าของวาดไว้เด้ รวดแล้วเนาะศูนย์ อย่าให้ความรักมาทำลายเจ้าของลงนรกเด้ ความรักความปรารถนาหวังดีนี่เฮ็ดให้คนลงนรกก็มีเด้อสิบอกให้ ถ้าบ่ได้ดังใจกูมันสูนขึ้นโลดเลย เข้าใจบ่ล่ะคำว่าจังซี่ นั่นแหละให้มองโลกนี้เป็นของว่างเปล่าบ่มีอิหยังน่าเอาบ่มีอิหยังน่าเป็น เกิดมาชาติใดก็ทุกข์ชาตินั้นแหละเกิดเป็นหยังก็สร้างทุกข์คือเก่า แม่นบ่พวกเจ้าว่า ให้แต่พ่อใหญ่ปลัดไปเกิดผู้เดียวโลด แล้วสิคลานขึ้นเป็นนำกกไม้ ตกแก่ ตกแก่อยู่นั่นแหละ แล้วจะเกิดเป็นเศรษฐี มันมีนิทานนะจะบอกให้ แต่เจ้าก็คือว่าสองผัวเมียทุกข์ยาก อดข้าวมาได้ 7-8 มื้อละ มาหาเศรษฐีอันนั้น <coughs> ถามว่ามาจากเมืองใด โอ้ยมาจากเมืองเวสาลีเกิดความแห้งแล้ง เอามากินข้าวก่อนเศรษฐีใจดีเอาข้าวให้กิน ไปเหลียวเห็นหมาซะก่อน พอจะเหลียวเห็นหมาป้าตัวขนาดหมายังได้กินเนยใส กูเป็นคนแท้ๆยังบ่เคยได้กินดีปานนี้ว่าเด้ เขาก็เอาข้าวมธุปายาสได้กินดีก็หมาอีก ในข้าวมธุปายาสมันสิมี นมแพะ ผสมกันกับน้ำข้าวกับข้าวโพดฝานใส่กันเอามาเคี่ยวเฮ็ดคือขนมปาดมันสิเป็นลายๆ จักว่าล่ะกินแล้วแซ่บนัวว่าซั่น บาดสิอิ่ม บ่บาดสิอิ่มเอามาเบิ่ง คือเป็นลายๆคือกับแก่ทะนอ <laughs> จักว่าล่ะ คำว่าคือเป็นลายๆคือกับแก่ทะนอนี่จิตมันไปนึกเห็นกับแก่จักว่า แม่นบ่ล่ะคิดดีๆเด้อทุกคนเด้อ มันเร็วขนาดนั้นแหละความคิดนะวะ ความคิดความจำความรู้สึกมันอยู่ในอันเดียวกันนั่นแหละในตัวจิตนั่นแหละ มันสมบูรณ์แบบอยู่ในหันแล้ว คือเป็นลายๆคือกับแก่กันหรือว่า อาหารมันบ่ย่อยจักบ่มันอึกเข้ามาเท่าหัวใจ ตายซ้ำไปเกิดเป็นกับแก่ไปเกิดแบบใด มันไปเห็นภาพกับแก่จักบ่ภาพมันอยู่ในจิตในตานี่ภาพมันอยู่ทางในนี่ แบบเป็นสั้น ที่แรกจิตแรกนั่นนึกอยากเป็นเศรษฐีอยู่อยากว่าล่ะ แต่ว่ากินไปกินมามันคือไล่คือกับแก่แท้ว่าซั่นคำว่าความคิดนี่มีภาพบ่พวกเจ้าว่าเอา ไปจังซั่นซั่ว ความคิดเนี่ยใจเนี่ย รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณมันรวมอยู่ในหันเบิดแล้วทั้งมีทั้งภาพทั้งมีความรู้สึกพร้อมรู้สึกสุขรู้สึกทุกข์สุขเกลียดโกรธหยังก็แล้วแต่มีอยู่ในหันแล้ววิญญาณเป็นตัวรับรู้ไว้แล้วมันขังไว้แล้วอันความรู้สึกต่างๆที่มันมีไว้นั่นน่ะ วิญญาณแปลว่าผู้รับรู้นั่นแหละ จังว่า ที่แรกอยากเป็นเศรษฐี ขนาดอาหารให้หมาก็ ป๊าดตัวเนยใสแซ่บ เห็นบ่คนมันหิว <laughs> คนมันหิว เพราะบัดนี้ได้กินข้าวมัทุปายาสเคี่ยวอย่างดีบัดนี้ ไล่ทำทายอยู่ <laughs> กินไปกินไปกินไปเรื่อยเรื่อยเรื่อย ยังคำสุดท้ายนี่แหละเอ้าคือ เบิ่งไล่ล่ะคือกับแก่เนาะว่าเด้ คำว่าเบิ่งไล่ล่ะคือกับแก่นะภาพในจิตมันเกิดนะจะบอกให้ กินเข้าไปคือ อาหารมันบ่ย่อย มันดันเข้ามาปึ๊กใจขาดตายซ้ำ ไปเกิดอยู่ในไข่กับแก่ <laughs> ธรรมดาบ่มันเห็นไล่ๆอันนั้นแล้ว เดี๋ยวจังว่าให้พ่อใหญ่ปลัดไปเป็นกับแก่ผู้เดียว ได้คิดได้ว่าสิได้เป็นเศรษฐี <laughs> มันสิเป็นกับแก่ซะมากกว่านะ แต่จังได๋สิได้เป็นเศรษฐี รู้จักบ่ล่ะวิธีมัน ตื่นแล้วบ่เดี๋ยวนี้พ่อใหญ่ปลัดนั่น <laughs> ปุญญาภิสังขาร บุญตกแต่งให้เป็นได้บ่ ให้ทาน ช่วยเหลือคน มีหยังพอให้ทานได้ทานไปเลย ทานให้สัตว์มั่งทานให้คนทั่วไปมั่งพระมั่ง แล้วแต่แต่ก็มักช่วยเหลือคน เอื้อเฟื้อจุนเจือ สาธุเด้อขอบุญนี่ผู้ข้าได้เกิดเป็นเศรษฐีรู้จักบ่ล่ะ นึกเอาผู้มันนั่นรวยๆเด้อ <laughs> นึกเอาผู้มันรวยๆ <laughs> ปุญญาภิสังขารบุญตกแต่งให้เป็นไปได้อันนี้ของจริงนะ ก็คือในอดีตนิทานที่เพิ่นเว้ามานั่นแหละ พระศรีวลีจังซี่เพิ่นก็รวยเพิ่นเป็นเศรษฐีก็เพราะว่าเพิ่นทานน้ำผึ้งเด้อล่ะ เพิ่นทานให้พระพุทธเจ้าเป็นประธานเด้พระสงฆ์สาวกแสนองค์เป็นบริวารนั่น <coughs> บ่แม่นทานในศาสนาของพระพุทธเจ้าโคดมเฮาดอกทานมาแต่ศาสนาของพระพุทธเจ้าองค์อื่นๆพุ่น ที่เพิ่นมีสาวกหลาย แบบเป็นจังซั่น ขึ้นชื่อว่าเกิดชาติใดก็ตามขอคำว่าไม่มีจงจะได้มีแก่ข้าพเจ้าเถิดเนี่ย อธิษฐานต่อหน้าพระพุทธเจ้า พระอริยสงฆ์อีกมิตรพระอรหันต์เบิดอีก แล้วก็เป็นท่านที่ว่าทิสทานในศาสนาของพระพุทธเจ้า วิปัสสี ในศาสนาของพระพุทธเจ้าวิปัสสี พุทธเจ้าองค์นั้นเป็นวิริยะติกะอายุของศาสนาของคนแสนปีอายุของพระพุทธเจ้า 80,000 ปี พระสาวกของคนมี ในการตรัสรู้บรรลุธรรมครั้งแรก นับประมาณไม่ได้ ครั้งที่สองจัง18 โกฏิครั้งที่สาม8 โกฏิ การแสดงธรรมโอวาทปาติโมกข์ภิกษุมาประชุมกันโดยบ่ได้นัดหมาย3 ครั้ง ในศาสนาของพระพุทธเจ้าแต่ละองค์แต่ละองค์บ่คือกันดอก พระพุทธเจ้าเฮานั่นเพิ่นเร่งรัด เพิ่นเร่งรัดตัดใจมีความเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวเว้ายังขาดปุดๆไปเลย บ่มีความอาลัยในใจพร้อมในการเว้า <coughs> ส่วนพระพุทธเจ้าองค์อื่นยังเอาอกเอาใจอยู่ได้ยังโออยู่ เอาจนเขาเห็นธรรม สละไปนั่นข่อยบ่ได้สนใจดอกข่อยศูนย์ด่าคนโลดเนาะ <laughs> บ่อดแมงดอกแม่นกูแม่โลดเดียว <laughs> เข้าใจก็สร้างบ่เข้าใจก็ตาม มันละกิเลสให้กันบ่ได้ พุทธเจ้านี่สอนมาถึง 2,000 กว่าปีแล้วพระอริยสงฆ์สาวกผู้เพิ่นเลิศโดยอรหันตเลิศก็มีเยอะแยะภาษายังกับเฮาเนาะ สายขี้หมูขี้หมาขี้ทูปูถังเว้ยเนาะ เอาพอเมื่อ
สาธุ